พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้เบิ่งจับมือกันกับบ่ว่างมาได้เป๊ะจักเป็นจังใดพี่น้องโอ้ยคือหวานไปหนาแท้น้อพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีครับพี่น้องเบิ่งลงฉากลงมาจากหลังเวทีบ่ยอมปล่อยมือกันเลยพี่น้องดูแลกันดีคักโอ้ย คัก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 เนาะพระเอกเจมส์บอนด์เจ้านี่หวานซุมือหวานขึ้นเรื่อยๆเด้อช่วงนี้
มันเป็นรูป
บ่เห็นน้องร่วมกันเลยจ้าเพราะว่า
อ๋อจับมือกัน
เห็นเห็นต้น
ฉันกับเธอแล้วมาจับมือกันจับมือกันแล้วก็จับมือกัน
ฮะ
ไปแต่ทั้งว่าสิลม
ฮะ บอกป้อยบอกจับหลายก็เข้า
เออสวยใช่ผมสีสวย
สวยบ่พี่แจ็ค
เอาคือว่าคือว่าขัวลงมาจากพี่
อันนี้มันเป็นผมปลอม
เหรอ
อันนี้อันนี้เจมบอลใส่ไห่เนี่ย
ว่า สวยอย่างนี้แหละหวานเหมือนมโนราเลย
เห็นไหม
มโนรากับนายพราน
เห็นไหมพี่แจ็คก็บอกสวย
สวยสวย
เดี๋ยวจะไปหาอันนี้ให้
ถ้า หามาใส่ไม่
ฮะ ไปเป็นพานบอก
ถ้าไม่ใส่แบบนี้นะมันไม่หวาน
เออเนี่ยเห็นไหม
จริงๆคันคันคันมีผมมันคันมีผมว่าระขางสิมันหวาน
นี่ต้องต้องขอผมมาลงกระต่ายยาวๆ
หวานจริง เสื้อหล่นอะว่ามันหวาน
มันมันสวยแล้ว
เออ เออ <laughs> เออ อะไร
เอาว่าไง ใช่ว่าได้ได้ดิ
ใครเนี่ย
พี่เจ๊เป็นเจ้าคือยั่วแท้
ยั่วเย่มากเลย เมื่อนี้พระเอกเกมบอลได้ออกฉากเด็ดนะคะ
พี่น้องพี่น้องเป็นไดสะอ่อนความน่ารักความหวานความฟินบ่พระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีมีแต่ฟินฟินฟินแบบนี้ก็เฮ็ดให้แฟนคลับอมยิ้มสันตัวแล้วก็ขอบคุณไปทางแจ็คกี้เด้อนะครับเก็บช็อตมาให้เบิ่งให้ได้แซวกันเออให้ได้แฟนคลับนี่หัวใจฟูฟูพี่น้องเอาอย่าลืมติดตามให้กำลังใจคู่นี้นะครับพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีพี่น้องไปพ้ออยู่หน้าเวทีขอถ่ายรูปขอถ่ายภาพขอจับมือหรือว่าสิให้ทิปก็ได้เด้อให้ทิปแห่งจะดีนะครับให้กำลังใจพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีนะครับลุ้นกันไปพี่น้องลุ้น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 เด้อ